การเรียนรู้ด้วยกิจกรรมภายใต้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พืชเนี่ยมีความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอย่างไรบ้าง พืชสร้างอาหารด้วยตนเองได้จึงเรียกว่าออโตโทรฟค่ะ คำถามต่อมาคือ พืชใช้วัตถุดิบใดบ้างในการสร้างอาหาร พืชมีความสำคัญเพราะพืชเนี่ยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารแล้วก็สร้างออกซิเจนออกมาให้เรา คำถามก็คือ นักวิทยาศาสตร์รู้ได้อย่างไรว่าพืชเนี่ยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสง นักวิทยาศาสตร์จะต้องมีกระบวนการในการหาคำตอบโดยอาศัยหลักฐานมายืนยันนะคะ ลองมาดูการทดลองของเพื่อนๆกันค่ะ สารละลายที่นักเรียนเห็นนะคะ นั่นคือสารละลายโบรโมไทมอนบลูค่ะ เติมลงไปประมาณ 80 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นแบ่งออกเป็น 2 ขวดเท่าๆกัน คือขวดละ 40 มิลลิลิตรค่ะ ขวดที่ 1 เป่าลมหายใจลงไป ขวดที่ 2 ไม่เป่า จากการสังเกตจะพบว่าขวดที่เป่าลมหายใจลงไปเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวอ่อน และเมื่อเรานำต้นสาหร่ายใส่ลงไปนะคะ ในขวดที่ 1 นะคะ และเมื่อนำไปให้แสงทั้ง 3 ขวดเลยนะคะ ลองมาสังเกตค่ะว่าจะพบอะไร นักเรียนร่วมกันอภิปรายในประเด็นต่อไปนี้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้าง นักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนสีของสารละลายเกิดจากอะไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น นักเรียนจะมีวิธีการตรวจสอบวัตถุดิบที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้อย่างไร การสะท้อนคิดที่ผ่านคำถามที่เชื่อมโยงทั้งความรู้และธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์วิธีการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่หลากหลาย ทั้งการสังเกต การทดลองเพื่อพิสูจน์ความรู้เดิม
ไม่สั่งมัน
การทดลองที่นักเรียนเป็นผู้ออกแบบด้วยตนเอง การสร้างคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จากข้อมูลปฐมภูมิ การแสดงความคิดเห็นในประเด็นวิทยาศาสตร์กับสังคม การสะท้อนคิดที่ผ่านคำถามที่เชื่อมโยงทั้งความรู้และธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ ใบความรู้และสื่อการเรียนรู้ระบุธรรมชาติของวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจน การเรียนรู้ด้วยกิจกรรมภายใต้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่งผลให้นักเรียนมีความเข้าใจธรรมชาติของวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้น